ทำนายฝันเลขเด็ด สำหรับผู้ที่ฝันเห็นถุงเงิน ทำนายฝันได้ว่า คนที่ชอบการเสี่ยงโชค ช่วงนี้งดเสี่ยงโชคจะดีที่สุด สุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีนัก ผ่อนคลายบ้าง จะมีเรื่องให้ต้องครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งมากมาย จะมีความกังวลมากกว่าปกติ ส่วนด้านความรัก คนที่มีคู่จะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ถ้ายังไม่รู้จักให้อภัยกัน คนที่มีคู่แล้วต้องใจเย็น อย่าหมางเมินกัน หมั่นเติมความรักด้วยคำหวานๆวันละนิด มีดวงว่าคนรักของคุณจะมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับคนที่คุณสงสัยนั่นแหละ ส่วนเรื่องการงานและการเงิน งานที่ใช้การเจรจาจะไม่บรรลุผล ต้องหาหนทางอื่นๆ หรือต้องอาศัยบุคคลอื่นๆ ยื่นมือเข้ามาช่วย คนทำงานเป็นลูกจ้างเขาจะถูกสั่งหยุดกระทันหัน หรือเลวร้ายจนกระทั่งเลิกจ้างคุณ เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มงานใหม่ๆ และหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อความสำเร็จ ส่วนเลขนำโชคของคนที่ฝันเห็นถุงเงิน ได้แก่ 405 และ 816 ค่ะ ความฝันและเลขทำนายฝัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ